สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เดี๋ยวนี้เวลาเกิดเหตุการณ์แปลกๆอะไรก็ตาม เรามักจะมีการบันทึกภาพหรือวิดีโอเป็นหลักฐาน จะได้นำไปพิสูจน์หรือใช้มัดตัวผู้กระทำความผิดได้ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะวิดีโอเหล่านี้ได้มีปริศนาซ่อนอยู่ซะนี่ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นฝีมือพลังงานลึกลับที่มองไม่เห็นก็ได้ ใครจะรู้ ยานบินต่างดาวทรงกระบอกบนดวงจันทร์ เรื่อง UFO เนี่ยเป็นเรื่องฮือฮาได้ตลอด และครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อชาวเมืองมอนทรีออลในฝรั่งเศสรายหนึ่ง ยกกล้องบันทึกภาพวิดีโอดวงจันทร์เอาไว้ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยทำเอาใจหายสุดๆ เพราะมันคือพาหนะประหลาดขนาดจัมโบ้3ลำบินอยู่ โดยลอยเลียบไปกับผิวดวงจันทร์อย่างกับสำรวจพื้นที่อย่างไงอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าที่กำลังบินอยู่เป็นพาหนะจากโลกเราที่ออกไปหาที่อยู่ใหม่ให้มนุษย์ หรือว่าจริงๆแล้วเป็นผู้มาเยือนจากต่างดาวกันแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขอให้อยู่บนนั้นนานๆอย่าแวะลงมาโลกเลยนะ เดี๋ยวจะแตกตื่นกันได้จ้า รถผีโผล่กลางสี่แยกไฟแดง อันตรายบนท้องถนนเกิดได้ทุกวินาทีจริงๆ เหตุการณ์นี้ไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะ แต่ชวนใจหายใจคว่ำพร้อมทั้งขนลุกซู่ไปอีกนาน เมื่อรถคันหนึ่งกำลังจอดอยู่ที่สี่แยก หลังจากไฟเขียวแล้วก็กะจะเลี้ยวไปตามปกติ จู่ๆก็มีรถขับปาดหน้าแบบกระชั้นชิด ชนิดที่ไม่รู้กันเลยว่าโผล่มาจากไหน เมื่อไร ยังไงด้วยนะ ขนาดมีกล้องติดรถยนต์แล้วก็ไม่ได้ช่วยปริศนานี้คลี่คลายลง เหมือนกับว่าทะลุออกมาจากอีกมิติ แล้วพุ่งใส่รถคุณทันที ดีนะที่เบรกไว้ทัน ไม่อย่างนั้นคงได้เป็นหนึ่งในรถผีด้วยอีกคันแน่นอน ชายชุดดำปริศนา ปกติแล้วการที่ผู้ชายสวมชุดสีดำเดินเข้าไปเช็คอินในโรงแรมทั่วไปอาจจะไม่แปลก แต่ถ้าเป็นสองหนุ่มนี่คงต้องยกเว้นค่ะ เพราะความบังเอิญมันอยู่ตรงที่โรงแรมนี้อยู่แถวน้ำตกไนแอการาที่เพิ่งจะมีข่าวสดๆร้อนๆไปว่ามีพาหนะประหลาดบินผ่านน่านฟ้าไปไม่นาน นอกจากนี้พนักงานโรงแรมยังบอกด้วยว่าสองหนุ่มนี้มีท่าทางแปลกๆ ทั้งสีผิว สีตา และสำเนียงการพูดที่ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนต่างชาติ รวมไปถึงพวกเขาไม่มีการกระพริบตาเลยสักครั้งด้วย ไม่รู้ว่าสรุปแล้วพวกเขามาหาเอเลี่ยน หรือว่าจริงๆแล้วเป็นเอเลี่ยนที่แอบมาพักร้อนกันแน่นะ จานโดนปักกระจายทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ใครชอบรับประทานอาหารนอกบ้านคงมีขนหัวลุกกันแน่ หากอยู่ดีๆ สิ่งของบนโต๊ะถูกป่าร่วงกระจายทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ซึ่งตอนแรกหญิงสาวคนนี้ก็นั่งทานอะไรไปตามปกติ หลังจากเธอลุกไป กลายเป็นว่าความบันเทิงเกิดขึ้นทันที เพราะทิชชู่ที่ใช้เริ่มปลิว จากนั้นขยับเลเวลเป็นจานชามปลิวลงพื้นไปเฉยเลยทำเอาคนในร้านมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเมื่อกี้ฝีมือใคร แต่จะเดินไปถามก็เกรงใจ เลยขอนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า ก็ไม่รู้ว่าที่เกิดขึ้นนี่มาจากฝีมือพลังงานลึกลับหรือเปล่า เอาเป็นว่าโชคดีแล้วที่เกิดขึ้นตอนกลางวัน ถ้าเป็นกลางคืนคงเพ่งกันป่าราบแน่ๆ แม็กเครูมก่อกวนสัญญาณทีวี แค่โดนข่าวด่วนขัดจังหวะแป๊บๆก็คงรู้สึกหงุดหงิดแล้วใช่ไหมคะยิ่งถ้าดูละครอยู่ก็ยิ่งโมโหเข้าไปอีกแต่ว่าเมื่อปี 1987 ประชาชนคนชิคาโกไม่ทันจะได้โกรธเหมือนจะงงซะมากกว่าเพราะอยู่ดีๆแม็กเครูมซึ่งเป็นตัวละคร AI ในยุคนั้นโผล่หน้ามาจะเอกลางทีวีพร้อมกับ background เป็นเส้นๆชวนขนลุกเบาๆซึ่งจริงๆแล้วกรณีนี้น่าจะเป็นแม็กตัวปลอมที่ใส่หน้ากากเลียนแบบมากกว่าแถมยังโผล่มาออกสเต็ปเต้นไปมาอยู่นานหลายนาที ก่อนจะตัดกลับสู่รายการปกติไปเฉยๆอย่าได้ถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเพราะไม่มีใครรู้แม้แต่สถานีโทรทัศน์ที่โดนแฮ็กเองก็ตาม ช่องเว็บไดเวอร์ทอโซ คือไม่รู้จริงๆว่าเจ้าของ YouTube ช่องเว็บไดเวอร์ทอโซต้องการอะไรในชีวิตกันแน่นะเพราะทั้งช่องมีแต่วิดีโอการเคลื่อนไหวของสี่เหลี่ยมสีแดงและน้ำเงินที่ขยับไปมาแบบสุ่มไม่มีทิศทางและรูปแบบตายตัวพร้อมกับเสียงปี๊บหลายๆโทน ให้เรางงเป็นไก่ตาแตกว่าที่หลงเข้าไปดูนี่มันอะไรกันแน่และความแปลกอีกอย่างก็คือไม่ได้มีแค่คลิปเดียวแต่ล่อไปกว่า 600,000 คลิปแม้ทาง Google จะออกมาเฉลยว่ามีไว้เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของ YouTube แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจะสื่อในแต่ละคลิปก็ยังเป็นปริศนาอยู่ดี เอเลี่ยนบุกท้องฟ้าเมืองวิสคอนซิน หากคุณจัดเตรียมดินเนอร์ใต้แสงเทียนไว้อย่างดีหวังจะสร้างความโรแมนติกขั้นสุดกับคนรักแต่กลับต้องมาเจอสิ่งลึกลับบุกจะรู้สึกยังไงดีแถมยังมากันเป็นฝูงใหญ่เคลื่อนไหวทั่วท้องฟ้าเมืองวิสคอนซินอีกสร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ผู้พบเห็นเพราะใครจะไปคิดล่ะว่าตอนกลางคืนแบบนี้จะมีอะไรมาบินบนท้องฟ้ากับเขาได้ด้วยเชื่อว่างานนี้ต้องมีคนรีบเก็บของหนีลงหลุมหลบภัยกันบ้างแหละแม้จะมีบางคนส่ายหน้าแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่อะไรลึกลับเลยแต่น่าจะเป็นนกนางนวลมากกว่าเอ้าสรุปแล้วมันคือตัวอะไรได้ข่าวแล้วก็มาบอกกันบ้างนะจะได้หายสงสัยกันสักที หมอผีแอฟริกันลอยได้แค่บอกว่าเป็นหมอผีก็ว่าทึ่งแล้วนะยิ่งมาบอกว่าแสดงอภินิหารกันด้วยยิ่งน่าทึ่งเข้าไปใหญ่เพราะมนุษย์ที่ไหนจะลอยได้ว่าแล้วก็ขอโชว์ท่าเด็ดกันสักหน่อยพอลงไปอยู่กลางวงกลมพร้อมไฟล้อมรอบแล้วจากนั้นค่ะคุณขาอยู่ดีๆพี่เขาก็ลอยขึ้นเหนือพื้นดินช้าๆค่อยๆร่อนลงพื้นแล้วยกตัวลอยอีกรอบให้เราดูเป็นขวัญตาไม่รู้ว่าทำได้ยังไงบางก็ว่าใช้เทคนิคแต่ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่าเกิดจากพลังงานลึกลับแล้วคุณล่ะคิดว่าเกิดจากอะไรกันแน่ เงาดำวิ่งผ่านอัฒจันทร์ เกมฟุตบอลที่แสนจะเมามันอาจกลายเป็นช็อตระทึกไปเลยก็ได้เมื่อมีแขกไม่รับเชิญโผล่ขึ้นมาที่ขอบสนามถ้าเป็นคนก็ยังไม่เท่าไรนี่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่วิ่งเร็วระดับฟาส10ไปทั่วอัฒจันทร์คนดูซึ่งหากมนุษย์ทั่วไปคงมีสะดุดล้มป้าบกันบ้างแล้วแต่เงาปริศนานั้นไม่มีอาการชะงักให้เห็นและอีกสิ่งคือทำไมเขาถึงไม่ดูการแข่งขันแล้ววิ่งสักขนาดนั้นทำไมไม่มีใครเห็นเลยยกเว้นกล้องตัวนี้ที่เดินบังเอิญไปจับภาพเขาได้ขนาดตอนกลางวันยังชัดขนาดนี้ตอนกลางคืนจะโผล่กันมาพรึบภาพกันไหมน้าหรือ ภาพสุดท้ายของลาสมิธแทงก่อนหายตัวไป การหายตัวไปของลาสมิธแทงเป็นอีกเคสที่ลึกลับเอามากๆเพราะอีกไม่กี่นาทีก็จะได้ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านที่เยอรมนีแล้วแท้ๆแต่ไม่รู้ทำไมถึงหนีไปซะดื้อๆหากย้อนกลับมาเช็คดูจากภาพวงจรปิดในสนามบินตอนแรกเขากำลังหิ้วกระเป๋าผ่านเข้าไปในมุมหนึ่งของสนามบินจู่ๆก็วิ่งออกมาตัวเปล่ายังไม่คิดชีวิตท่ามกลางความงงในดงฝรั่งว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนื่องจากเจ้าตัววิ่งออกจากประตูสนามบินโดยที่สปีดไม่ตกลงเลยแม้แต่น้อยก่อนจะหายตัวไปปริศนาแม้จะผ่านไปกว่า6 ปีแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครหาเขาพบอีกเลยสรุปแล้วเขากำลังหนีอะไรกันอยู่นะอยากรู้จริงๆยานบินทรงพีระมิดบนท้องฟ้าในรัสเซีย ถ้าพูดถึง UFO แล้วไม่พูดถึงคลิปนี้คงไม่ได้ค่ะเพราะว่าวัตถุบินได้ส่งหน้าตาประหลาดนี้ทำให้ประชาชนคนรัสเซียเขาตกใจกันยกใหญ่และเชื่อว่าเป็น UFO ที่โผล่มากลางเมืองด้วยซึ่งเจ้าวัตถุลึกลับที่พบนั้นมันมีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมคล้ายพีระมิดลอยเด่นเป็นสง่าอยู่กลางจัตุรัสแดงแหล่งท่องเที่ยวอย่างกับว่าอยากจะอวดตัวตนให้คนรู้ก่อนแล้วค่อยหายวับไปกับตาก็ไม่รู้ว่านี่เป็นการอำเล่นหรือเรื่องจริงเนื่องจากไม่มีใครออกมายืนยันกันสักทีแต่ที่แน่ๆมันเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกแล้วค่ะ ชายชุดดำสวมหน้ากาก บางครั้งเนื้อหาของวิดีโอบนโลกออนไลน์ก็ไปไกลเกินกว่าจะเข้าถึงได้จริงๆอย่างเช่นวิดีโอนี้ที่มีบุคคลปริศนาสวมชุดสีดำสนิทใส่หน้ากากสีดำคล้ายจะงอยปากของอีกาพร้อมกับท่าทางชวนขนลุกแต่ไม่ได้ยืนนิ่งๆไร้วิญญาณหรอกนะคะเขาขยับมือส่งโค้ดลับให้กับกล้องด้วยนะสิดูเผินๆก็คงไม่เก็ตว่าต้องการสื่ออะไรกันแน่หากสังเกตดีๆจะเป็นโค้ดลับในเวอร์ชัน Binary Code หรือเลขฐาน2ที่แทบจะไม่มีใครเข้าใจทั้งชื่อและคำบรรยายก็เป็นแบบเดียวกันหมด มีคนเคยพยายามถอดรหัสนี้เหมือนกันและบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการสังหารนี่แหละแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนจะไม่ได้คำตอบปล่อยให้เป็นปริศนาคาใจชาวเน็ตกันต่อไป พลังงานลึกลับในร้านขายของเก่า คนชอบของเก่าอาจจะมีสะดุ้งกันบ้างแน่ๆหากดูคลิปจบ เพราะร้านขายของเก่าแห่งนี้เขาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้กันขโมย แต่คาดว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อไปนี้ไม่น่าเกิดจากคน เนื่องจากอยู่ดีๆ ของก็หล่นลงมาจากชั้น ทั้งๆที่เป็นช่วงเวลาเกือบตี 3แล้ว และไม่มีใครเดินผ่านแถวนั้นเลยนะสิ ที่น่าแปลกก็คือเกิดมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเลเวลความหลอนก็แทบจะไม่ต่างกัน บางทีเจ้าของตัวจริงอาจจะอยากบอกให้รู้ว่าเขายังอยู่ดีไม่ไปไหนก็ได้ แต่เป็นไปได้อย่ามาบ่อยก็แล้วกัน ควรหนีดีฟอกันหมดแล้ว สิ่งมีชีวิตปริศนาปรากฏตัว แค่เห็นภาพผ่านกล้องวงจรปิดยังขนลุกขนาดนี้ ถ้าเจอตัวเป็นๆจะน่ากลัวขนาดไหนกัน ก็แทนที่กล้องจะจับภาพขโมย หรือพวกย่องเบาเดินไปเจอสิ่งมีชีวิตประหลาด รูปร่างสีขาวคล้ายคน ไร้หน้าและแขนขายาว ความสูงประมาณ1 เมตร สองตัวกำลังเดินช้าๆ มุ่งหน้าไปที่ไหนก็ไม่ทราบได้ หลังจากคลิปนี้แพร่ออกไป ทุกคนที่เห็นต่างก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บางก็ว่าทำขึ้นมา ในขณะที่คนเชื่อเรื่องลี้ลับ บอกว่านี่น่ะ น่าจะเป็นของจริงมากกว่า แม้ว่าจะยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเจ้าสองตัวนี้คืออะไร แต่มันก็ทำให้ชาวบ้านแถบนั้นขนหัวลุก ไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนไปพักใหญ่เลยล่ะ มาสคอตบังคับคนให้กินซุป ปกติมาสคอตในภาพจำจะต้องเป็นตัวอะไรน่ารักน่ารัก แต่ถ้าเป็นคลิปนี้บอกเลยว่าชวนสยองขวัญสั่นประสาทเอามากๆ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจว่าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ โดยเป็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งกินซุป จู่ๆก็มีมาสคอตตัวหนึ่งเข้ามาลูบหลังของเขาก่อนเบาๆ กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิม จนอีกตัวต้องเข้ามาช่วยปลอบ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเลย อีกสิ่งที่ชวนงงมากๆเลย คือคลิปดังกล่าวเคยปรากฏเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วก็กลับมาเป็นไวรัลอีก โดยก็ยังไม่มีใครรู้คำตอบว่าชายหนุ่มคนนี้เขากินซุปอร่อยเวอร์จนน้ำตาไหลด้วยความดีใจ หรือว่ากำลังโดนรังแกกันแน่ ถึงได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นขนาดนี้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ